พรบใหม่ก็ ปรับปรุงแก้ไขปรับปรุงจากพรบเก่าสองฉบับนะครับแต่เนื้อหาส่วนใหญ่ที่ปรับปรุงก็จะเป็นพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ นะฮะซึ่งเป็นการควบคุม มาตรการการตลาดการโฆษณาการส่งเสริมการขายเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนของพรบคุ้มครองสุขภาพคนไม่สูบบุหรี่หรือกฎหมายห้ามสูบที่สาธารณะปรับปรุงเล็กน้อยนะครับให้มันชัดเจนขึ้นนะฮะ ในส่วนที่พรบใหม่เนี่ยนะครับก็เนื่องจากเราใช้เมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะนะครับมีผลิตภัณฑ์ยาสูบใหม่ๆที่ไม่ได้ครอบคลุมโดยกฎหมายปัจจุบันอย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเช่นบาลากูนะฮะหรืออาจจะมี ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในอนาคตนะฮะ ในส่วนของการตลาดเนี่ยเราก็กฎหมายปัจจุบันก็ ครอบคลุมไม่ชัดเจนเรื่องของการ โฆษณาส่งเสริมขายรูปแบบต่างๆนะครับเช่นทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ในเรื่องของการใช้บุคคลเป็นสื่อเช่นพริตตี้ นะครับเหล่านี้นะครับ แล้วก็ การใช้ ยี่ห้อ คือยี่ห้อบุหรี่เราห้ามแล้วแต่บริษัทเนี่ยกฎหมายยังมีช่องโหว่อยู่ นะฮะซึ่งบริษัทบุหรี่เนี่ยเขาก็ยังเอาชื่อบริษัทเนี่ยไปจัดคอนเสิร์ตอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายใหม่นี้ก็จะ อุดช่องโหว่เหล่านี้นะครับ แล้วก็เราประเด็นสำคัญคือเราได้เพิ่ม อายุที่ห้ามขาย บุหรี่ให้เนี่ยจาก สิบแปด เป็น ยี่สิบ ปีนะครับเพื่อต้องการให้เยาวชนเนี่ยติดบุหรี่น้อยลงช้าลงเพราะว่า อายุเฉลี่ยที่ติดนี่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีนะฮะหลังจากนั้นไปแล้วก็ โอกาสติดก็จะน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มอายุขายขึ้นไปเป็น ยี่สิบ ปี และประเด็นที่ มีการ ออกมาคัดค้านกันก็คือการห้ามขายบุหรี่เป็นมวลมวล นะครับเพราะว่าเราพบว่าถ้าถ้าเรานับอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ย ที่เด็กที่สูบบุหรี่เนี่ยไทยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อบุหรี่เป็นมวลมวล นะฮะแล้วถ้าเรานับไปถึงอายุยี่สิบสี่ ปีเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อบุหรี่เป็นมวลมวล นะในขณะที่ผู้ใหญ่แล้วเนี่ย เพียงเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซื้อบุหรี่เป็นมวลมวลเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยเราจะห้ามขายบุหรี่เป็นมวลมวลประเทศเดียวประเทศทั่วโลกเขาก็ ออกกฎหมายในลักษณะนี้เอาง่ายๆเพื่อนเพื่อนบ้านเรานะฮะประเทศลาว ประเทศพม่านะเมียนมามาเลเซียนะครับล้อมรอบประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายนี้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็สิงคโปร์บรูไนนะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นมาตรการที่ วัตถุประสงค์ก็คือ ก็จะป้องกันไม่ให้เด็กติดบุหรี่ นะฮะเพราะว่าสถิติของเราเนี่ยนะครับยี่สิบกว่าปีเนี่ย คนไทยที่สูบบุหรี่เนี่ยนะครับ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลิกได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคตีซะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเด็กเนี่ย สิบคนที่เข้าไปติดบุหรี่เนี่ยเจ็ดสิบคนนี้ติดไปตลอดชีวิต นะฮะเป็นลูกค้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีนะฮะ ในในสามคนที่เลิกได้เนี่ยก็ก็ต้องใช้เวลาถึงยี่สิบปีกว่าที่จะเลิกได้เพราะมันเสพติดมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็นในส่วนของการเอ่อ เอ่อ การเพิ่มอายุขายแล้วก็ห้ามแบ่งขายอีกส่วนหนึ่งเราก็ห้าม บริษัทบุหรี่ไปทำกิจกรรมกับโรงเรียน ซี เอส อาร์ ซึ่งเขาชอบทำแล้วก็ปรากฏว่าโรงเรียนที่บริษัทบุหรี่ไปทำกิจกรรมด้วยเนี่ยไปสนับสนุนเนี่ย เขาก็ยกย่องบริษัทบุหรี่ อันนี้ก็เกิดความรู้สึกที่ดีในในเชิงตลาดก็สุดท้ายก็นำไปสู่การใช้สินค้าไปไปเสพติดนะฮะตรงนี้กฎหมายนี้ก็ก็เอามาห้าม